Phosphorus.
You got to know when to hold 'em.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด หนังบน Netflix เนี่ยแหละครับ เป็นหนังซอมบี้เลือดสาด ผลงานกำกับของแซ็ค สไนเดอร์ ที่รู้จักกันดีจากหนัง 300 Justice League แต่ผลงานที่ชอบมากๆก็มีนะ อย่าง Watchmen และ Sucker Punch ซึ่งเราเองก็ยอมรับในวิสัยทัศน์ของเขาจริงๆ ว่าสร้างภาพออกมาได้อย่างงดงามและน่าจดจำ มาดูกันว่าหนังซอมบี้ในมือของแซ็ค สไนเดอร์จะออกมาอย่างไร เห็นจากโปสเตอร์สีนีออนสดใสเอามากๆ นี่ก็คิดว่าคงไม่ใช่หนังซอมบี้แบบเดิมๆที่เคยเห็นมา หนังเริ่มเรื่องราวจากการขนส่งทางรถบรรทุกของพวกทหาร แล้วเกิดอุบัติเหตุรถชน จนของที่บรรทุกหลุดออกมา ทหารก็รีบรายงานความเสียหาย แต่ปลายสายก็บอกว่าให้รีบหนีไปเลยแบบไม่ต้องคิดชีวิต อ้าวที่ขนมาเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย แล้วมันก็ก้าวเดินออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ ไล่ฆ่าทหารทิ้งทั้งหมด มันคือซอมบี้ตัวประหลาด ที่แรกนึกว่าเป็นเพื่อนฮัก กัดปุ๊บ กลายเป็นซอมบี้ปั๊บ จุดเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากเมืองที่ไม่เคยหลับไหลอย่างลาสเวกัส ซวยแล้วเมื่อซอมบี้บุกเข้าไปในลาสเวกัส เชื้อซอมบี้ระบาดทั้งเมืองจนเละตุ้มเป๊ะ กลายเป็นซอมบี้กันทั้งเมืองกว่าหลักพันหลักหมื่น ส่งทหารเข้าไปล้อมปราบก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้ง รบเท่าไหร่ก็ไม่ไหว ทางการต้องรีบจัดการโดยการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาล้อมเมืองเอาไว้ ไม่ให้มีซอมบี้หลุดออกมาสักตัว แล้วก็รีบคิดว่าจะจัดการกับการระบาดในวงนี้อย่างไร เพราะว่าขืนหลุดออกมาได้ต้องเกิดอันตรายกับเมืองอื่นเป็นแน่ ดีนะที่เมืองนี้อยู่ห่างไกลจากเมืองอื่นๆ ในช่วงเครดิตต้นเรื่องที่เล่าถึงการแพร่ระบาดทำออกมาได้อย่างแนวตลกร้าย ภาพ slow slow ดูแล้วก็นึกถึง Watchmen เหมือนกัน ทานากะ รับบทโดยฮิโรยุกิ ซานาดะ หัวหน้าบ่อนคาสิโน มีภารกิจลับ จัดจ้างให้อดีตวีรบุรุษสงคราม สกอต วอร์ด รับบทโดยเดฟ บอติสตา ให้เข้าไปในลาสเวกัสเพื่อเอาเงิน 200 ล้านเหรียญสหรัฐออกมาจากห้องนิรภัย ก่อนที่รัฐบาลจะยิงระเบิด ล้างเมืองลาสเวกัสในอีก 32 ชั่วโมงข้างหน้า เพื่อยับยั้งการระบาด ไม่เลือกงานไม่ยากจน ค่าจ้างมากถึง 50 ล้านเหรียญ จะคิดนานทำไม เบื่อแล้วงานลูกจ้างร้านอาหาร ขอไปทำงานถนัดงานเก่า อย่างการเข้าร่วมสงคราม สกอตจึงไปรวบรวมทีมหาผู้มีความสามารถด้านต่างๆมารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารเดนตายที่เคยผ่านศึกซอมบี้มาแล้ว นักเปิดเซฟ ตู้นิรภัย คนขับเฮลิคอปเตอร์ที่จะพาเขาออกมาจากที่นี่ให้ได้ รวบรวมทั้งหมดไปผจญภารกิจปล้นที่อาจมีทางเป็นไปได้ แผนก็ไม่มีอะไรมาก ฝ่าซอมบี้เข้าไป เปิดเซฟ ขนเงินออกมา แล้วไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่บนยอดตึก ออกจากเมืองให้ทันก่อนการระเบิด แต่สถานการณ์แตกต่างไปจากเดิมที่พวกเขาเคยเผชิญ เหล่าซอมบี้เนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้น มีกลุ่ม มีฝูงที่ดูเหมือนจะมีความคิด จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าคงอันตราย ต้องหาคนที่ไว้ใจได้ และรู้สถานการณ์พาเข้าไป แต่ที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือ ทีมที่รวบรวมมาเนี่ยมีทั้งคนที่ไว้ใจได้ และคนที่พร้อมจะลอบกัด ถ้าจะบอกว่างานนี้ง่ายก็สายเกินไปแล้ว หนังรวบตัวละครไว้หลากหลายคาแรคเตอร์ มีทั้งตัวสำคัญและตัวที่ไม่สำคัญ และตัวที่เหมือนจะสำคัญแน่ๆ แต่ก็เหมือนมีมาเพื่อให้ตายนั่นแหละ ถ้ามาน้อย ตายหมดก็คงจะไม่เหลือตัวละครใดๆ แล้วก็ตัวที่น่ารำคาญไปที่สุด หนังมักจะมีตัวละครแนวนี้ไว้ให้คนดูอึดอัดแทน ก็แต่เรื่องที่ทำออกไปทางไม่ใช่สมองชัดๆ เอาไว้ให้เราลุ้นว่าเมื่อไหร่จะโดนสอยสักที นำความวุ่นวายและทำแผลเละเทะให้แก่กลุ่ม หนังอุดมไปด้วยความโหด ยิงหัวเละเป็นว่าเล่น ก็ซอมบี้จุดอ่อนมันอยู่ที่สมอง สยองน่าดูเอะอะยิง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 จนเหนื่อย หนังยาว2 ชั่วโมงกว่าคิดดูจะยิงหมดไปกี่ตัว ระหว่างทางของภารกิจ ตัวละครในทีมก็เสียท่า เจอซอมบี้เล่นงานไปทีละคน2คน และเหมือนจะมีคนที่ร้ายที่สุดที่แอบแฝงอยู่ ก็คิดดูว่าให้ฝ่าซอมบี้มาปล้นเงิน200ล้านเฉยๆเนี่ยนะ มีอะไรแอบแฝงอยู่มากกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ย กล่าวถึงซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่ดูมีความคิด ไม่เดินดุ่มๆ เดินโง่ๆ ไปให้ยิง แต่ว่าพวกมันกระโดดดึงๆ วิ่งไว ใช้ลิฟต์เป็น มีทั้งแบบที่เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม สามารถใช้อาวุธ บังคับสัตว์ได้ ดูเหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น ส่วนงานดีไซน์สัตว์ซอมบี้ ไม่ว่าจะเป็นเสือซอมบี้ พี่เสือโหดมาก จับตาดูจากพี่เสือให้ดี มีม้าซอมบี้ด้วยแหละ ก็น่าเสียดายที่มีน้อยไปหน่อย เรื่องมันเกิดในเมืองบ่อนคาสิโน จะให้มีตัวอะไรอีกล่ะ การได้เห็นเมืองแห่งสีสันแสงไฟอย่างลาสเวกัสกลายเป็นเมืองร้าง เต็มไปด้วยซอมบี้ ก็ดูแปลกตาไปอีกแบบ ฉากไล่ล่ากันในห้องเล่นตู้ slot machine ตูมตามสาแก่ใจจริงๆ หนังยาวถึง2 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าตัดจังหวะอ้ำอึ้งล่ำลี้ล่ำไร น่าจะจบไปที่2 ชั่วโมง เพราะไอ้ความล่ำไรนี่แหละที่จะทำให้ไม่รอดกัน ซอมบี้ไล่ตามมาติดๆ พี่ยังแบ่งเวลามาทำซึ้งกันเนี่ยนะ เราก็ลุ้นใจหายใจคว่ำกันไป ก็คงจะปล่อยให้มันกันลูกเดียวไม่ได้ มันต้องมีประเด็นดราม่าครอบครัวด้วย เรื่องของพ่อลูกนิดหน่อย ทุกๆความวุ่นวายเนี่ยมักเกิดจากเรื่องลับๆของทางการที่หลุดรอดออกมา และความซวยมันก็มาตกที่ประชาชนคนธรรมดานี่แหละ ดูแล้วก็นึกไปถึงสถานการณ์โลกในปัจจุบันอยู่ไม่น้อย ใครที่อยากหาหนังแอคชั่นดูฆ่าเวลา ก็ถือว่ายังพอถูไถ ระเบิดตูมตาม ยิงหูดับตับไหม้ แต่ก็ติดที่ว่าหนังไม่ควรจะยาวได้ขนาดนี้เลย และยังมีหน้ามาทิ้งเชื้อไว้สำหรับภาคต่ออีก จะดีเหรอ เป็นไงบ้างครับกับรีวิวหนังในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีครับ